สวัสดีทุกคนยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องแอตตี้บาบานี เปลี่ยนชื่อช่องอีกแล้ว ไม่รู้ว่าอัปเดตอะไรบ้างนะ เห็นว่าเปลี่ยนกันเยอะเลย คิดถึงมากเกมนี้อ่ะไม่ได้เล่นนานเลย เนี่ยว่าแต่ฉันเข้ามาฉันก็ต้องสุ่มแน่นอน โอเค มีเท่าไหร่ก็สุ่มเท่านั้นนะ มาดูกัน อันนี้อันเก่าอีกแล้วอ่ะ โอ้ยไม่มีอันใหม่เลยหรือ นิวไปก่อนแล้วเปียโนยังไม่มาเลย เล่นทิปละกัน โอ้โหอันนี้สวยมาก เอาอันนี้ละกัน10 เหรียญจะได้อะไรไหมอ่ะ เฮ้ย เฮ้ย อย่าบอกนะ ว่า อะไรเนี่ย เฮ้ย อะไรเนี่ย โอ้โห10 เหรียญก็มาเลย รู้สึกวันนี้โชคดีจัง อะไรเนี่ย ชุดเหรอ โอ้โห ชุดโชว์ซิกแพคแต่ก็มีซิกแพคอยู่นะ แต่ทำไมรู้สึกแขนเล็กๆอะ <laughs> ไม่เข้ากับซิกแพคเอาซะเลย เฮ้ย จักรวาล ดาวพลูโต แต่ว่าชื่อช่องฉันไม่ได้ชื่อพลูโตแล้วนะคะ จำชื่อใหม่กันนะทุกคน เปลี่ยนรอบที่10แล้วอะ <laughs> อ่ะ แน่นอน ว่าบุญรอบนั้นใช้ไปกับ ตานั้นแล้ว รอบนี้คิดว่า จะไม่หวังอะไรแล้วล่ะ <laughs> เขาคงเซ็ตระบบบอกว่า เอ้ย ไอ้นี่มันได้ตานั้นแล้วรอบนี้นะ ก็เผื่อไว้หน่อย เผื่อให้คนอื่นหน่อย ก็เหมือนเดิม โอโจ้ด้วย เขาไม่ได้จ่ายแล้วทุกคน เฮ้ยทรงผมนี่หล่อดีอะ หล่อจังเลยอะ ซื้อดีไหม800เธอมันไม่พอ โอ้โห พระเจ้า มึงพูดอัปเดตใหม่เหรอเอ้ยทำไมฉันเดินแบบนี้อ่ะ แล้วจะพูดตรงไหนอ่ะ ไหนอ่ะตัวพูด ตัวพูดอยู่ไหน เธอพูดอยู่ไหนอ่ะ เฮ้ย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 จิ้งจอกจิ้งจอกขาวจิ้งจอก เอาไปเลย มันเป็นตัวแบบไหนอ่ะ ไปเลยไอ้เจ้าดังเงาะซ่อนกระต่ายเข้าไว้ โอ้ย ดื่มน้ำพอแล้วรีบไปเลย ไปเลยลูกกระต่ายมันจะถึงแล้ว ไอ้กระต่ายอันนี้ไม่เวพักก่อนเลย พักก่อนสิ เอ้ยไม่ โอ้ไม่ โอ้ย รอบนี้ ฉันเชื่อมั่นในตัวเธอ เจ้าดังโงะมันเสียแล้วมันต้องได้แหละ ว้าย ไอ้เจ้าบ้า สูสีกันแล้ว ไอ้เจ้าบ้า ไม่โอ้แม่เจ้า โอ้พระเจ้าจิ้งจอกเก้าหางหรือเปล่าเนี่ย นับสิ1 2 3 4 5 6 6หาง เอามารวมกันเป็น ฮะ เฮ้ย ชุดเหรอ นึกว่าจะได้ขี่ นะ เดี๋ยวนะ เฮ้ย เปลี่ยนแบบนี้ก็ได้หรือ เอาใหม่ดิ โอ้ เหมือนเข้ามาในโลกเวทมนต์เลยอะโอ้ คือตัวไอ้เจ้านี่ ทำไมเขาไม่จับกันอะหรือว่าเขาชินกันละ <laughs> เขาเบื่อกันละ ไอ้เราก็ตื่นเต้นคนเดียวไง พืชป่านี่ไง ว้าว เปลี่ยนสีไหม ไม่เปลี่ยนนะ รอบนี้ดีมากเลยอะ แต่ทำไมรู้สึกว่าคนเล่นน้อยจังอะ มันเป็นเพราะอะไรยิ่งอัปเดตยิ่งคนเล่นน้อยน่ะ ถ้าเป็น au2 mobile แต่ก่อนคนเล่นเยอะนะคะ หรือว่า GM ไม่ใช่คนไทยเขาถึงไม่เล่นนะคะ <laughs> ฉันคิดว่ามันคงไม่ใช่เกมเต้นนั่นแหละ มันคงจะเป็นเกมหาคู่ แล้วก็เกมเที่ยว เอาจริงนะ ฉันเล่นเกมนี้ฉันไม่ได้เต้นหรอก ฉันมาหาเลาะเฉยๆ เฮ้ย มันอยู่ข้างล่าง มันอยู่ตรงไหนอะ ช่วยบอกฉันที เธอไปผุดอยู่ไหนข้างล่างอะ เข้าเกมก็ถือว่าลำบากเลยนะ เล่นไปนี่เผื่อจะเข้าออกแมปนี่ยากมากเลย โหลดช้ามาก โธ่ไอ้เจ้าบ้าเอ๋ย นี่มันเวรกรรมหรืออะไรเนี่ย โอ้เผื่อจะเข้าได้ทุกคน โอ้ย หัวใจจะวาย คงแก่ตายแล้วล่ะ จะรอขนาดนี้ เล่น1 นาที เข้าเกม1 วัน โอ้ ฉันต้องมาลุ้นอีกว่ามันจะเข้าได้ไหม เป็นเกมที่ลุ้นมากเลยคุณ <laughs> เป็นเกมที่ลุ้นมาก ลุ้นอะไรคะ ลุ้นว่าจะเข้าเกมได้ไหม แปลกดี <laughs> สงสารลูกมากเลย ลูกต้องวิ่งตาม ทำไมต้องวิ่งตามคนบ้าๆอย่างฉันเนี่ย เอาไอ้เด็กนี่ไปทิ้งทีดิ เอาเขาเป็นลูกเราไม่ใช่หรือ ตั้งแต่เขาเปิดฮาวายนี่ มันมีสมบัติฮาวายด้วยนะ แต่ไม่รู้ว่าเขาหายังไงอะ เล่นมาเป็นปีแล้วยังไม่รู้อีก ขึ้นยังไงเนี่ย ขึ้นทีดิ ขึ้นไป อย่าบอกนะว่าลงแล้วลงเลย ลงแล้วไม่ได้ขึ้นอีกเลย กลายเป็นตะภาพน้ำไปซะแล้ว ขึ้นได้แล้ว โอ้โห นึกว่าจะกลายเป็นนางเงือกซะแล้ว งานพรอมใช้ทำอะไรเนี่ย ไปถามคนนั้นดูดีกว่า สวัสดีค่ะพ่อหนุ่ม ร่วมเต้นกันเถอะ ว้าว โอ้โอ้โอ้อะไรเนี่ย <laughs> ใครเป็นผู้หญิงใครเป็นผู้ชายเนี่ย skill การกดกากมาก ไม่ได้ perfect เลย ก็เปลี่ยนปุ่มใหม่แบบนี้แล้วเหรอ ฉันไม่ได้ดูปุ่มกด ฉันดูการเต้น ฉันอยากรู้ว่าเขาจะเต้นยังไง ลีลาดปะ ไอ้ดูไอ้มารวยดิ <laughs> ไอ้มารวยยืนงงเลย พ่อมันทำอะไรเนี่ย พ่อนอกใจแม่เด้อ มีรัวด้วย มีรัว แหม โอ้โอ้โอ้รู้สึกว่ามันเป็นอะไรนี่ เธอให้เอฟเฟกต์มาเยอะเกินไป แต่เธอไม่แก้การดาวน์โหลดเลย รู้ไหม ฉันต้องรอชาติหน้าฉันถึงจะได้เข้าเกมนี้ มันพูดเกินไป จนถึงตอนนี้ฉันก็ยังไม่รู้เลยว่าใครเป็นผู้หญิงใครเป็นผู้ชาย <laughs> สรุปคือ เอ้ยเอ้ย โอ้ไม่ ฉันวิ่งแต่หัว ปล่อยฉันลง แหมมีท่ายาก อ่ะ จบแล้ว ขอบคุณที่มาร่วมงาน ว่ามันมีผู้หญิงได้ด้วยนี่ โอ้ผู้หญิงไปหลบมุมอะไรตรงนั้น แหม สายตาฉันก็เห็นแต่ผู้ชายเนาะ <laughs>
It was written in the stars. We can't be torn apart. We are linked together, forging fire forever. We are linked together, together.